ผมได้ขอพรกับเทพเจ้าเพื่อให้ได้มีแฟนกับเขาสักที แต่แล้วเทพเจ้าก็ได้ประทานพรให้กับผม แต่เป็นพรที่เอาไว้ย้อนเวลากลับไป ทุกๆ ครั้งที่ผมพลาดที่จะมีแฟน คนในโชคชะตาของเจ้าถูกกำหนดให้ฆ่าตัวตาย เมื่อการฆ่าตัวตายสำเร็จชีวิตของเจ้าก็จะจบลงไปด้วย แต่เจ้าก็สามารถย้อนกลับไปแก้ไขมันได้ เพื่อให้เจ้าได้ไปขัดขวาง ไม่ให้คนคนนั้นฆ่าตัวตายยังไงล่ะ การย้อนเวลาจะวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าเจ้าจะได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนยังไงล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ครั้งนี้เราจะต้องสงบสติอารมณ์และคิดให้ดีๆกว่านี้ เนื้อคู่ในโชคชะตาของเรากำลังจะตาย ถ้าเราขัดขวางเธอได้ ก็จะไม่ตาย และคนคนนั้นก็คือหนึ่งในหกคนนี้ เราจำหน้าของผู้หญิงในรายชื่อนี้ได้แค่สี่คน โทกะ มิเนโมริ ฮิราสกะ แล้วก็ ชิโนสึกิ มิยะ แน่นอนว่าครั้งที่แล้วเราไปขอยายนั่นคบโดยที่ไม่ทันคิดอะไร มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมาก ไม่ว่าจะมองยังไงวิธีแบบนั้นก็คงไม่ได้ผลอยู่แล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นฉันก็คอหักตาย แต่อย่างน้อยยายนั่นก็ไม่ได้มีความทรงจำตอนนั้นกลับมาด้วย โล่งอกไปที หืม
ว้ายจริงดิทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันชิโนสกิซังจริงๆใช่ปะเนี่ย
เอ๊ะ
นี่มันน่าอายน่าขยะแขยงสุดๆไปเลยอะ อ้ายแย่จังเลยเนาะ ทำเป็นโมโหด้วย
นี่ ฉันอยากรู้เรื่องของชิโนสึกิซังน่ะ ทำไมจู่ๆถึงอยากรู้ขึ้นมาล่ะ บอกมาเถอะน่าฉันกำลังรีบอยู่นะ นี่นาย แอบคิดเรื่องสกปรกอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไม่มีทางหรอกนะ อ่า งั้นก็ได้ เพราะดูเหมือนทุกคนจะรู้กันหมดแล้ว นอกจากนายนี่นะ ช่วงเนี้ยมีข่าวลือหนาหูเลยล่ะ ว่ามีคนเจอบัญชีลับในโซเชียลของ คุณชิโนสึกิซังน่ะ มันก็ประมาณแบบเออนายก็คงจะพอจะเดาได้ใช่ไหมล่ะ บัญชีลับที่โพสต์รูปเรือนร่างลามกในชุดนักเรียนของนักเรียนเรา และบังเอิญว่ามีอยู่รูปหนึ่งมีบัตรนักเรียนที่บ่งบอกถึงคุณชิโนสึกิซังติดมาด้วยน่ะ ฉันก็ไม่รู้รายละเอียดมากหรอก แต่ก็คนก็เอาไปลือกันยกใหญ่เลยล่ะ ฉันเองก็อยากหยุดมันอยู่หรอกนะ แต่ว่าการที่ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกอาจารย์มันจะเป็นเรื่องที่ ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสิ ขอบใจเธอมากๆเลยโทกะ ช่วยได้มากเลย อะเฮ้ย เดี๋ยวสิ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ มีความเป็นไปได้ว่าเยนั่นจะถูกบูลลี่ เพราะบัญชีลับของเธอที่ถูกเปิดเผยจนนำไปสู่การฆ่าตัวตาย เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วล่ะนะ ถ้าเยนั่นเป็นคนในโชคชะตา ของเราที่กำลังจะตายแล้วก็นะ เฮ้ยแต่ฉันก็ยังมองไม่เห็นโอกาสที่ฉันกับยายนั่นจะเป็นแฟนกันเลยสักนิด เฮ้ยแต่คงไม่มีเวลาแล้ว เพราะงั้นฉันต้องรีบหาทางคุยกับยายนั่นให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก เอ๊ะ ฮะ ทำไมยายนั่นถึงรีบกลับบ้านล่ะ เอ๊ะ ทำไมกัน ก่อนหน้านี้ยายนั่นอยู่ในโรงเรียนจนถึงตอนเย็นเลยนี่ หรือว่าเป็นเพราะฉันไปทำอะไรยายนั่นเปลี่ยนใจหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย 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 ไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ย จะหกโมงแล้วนะ ถ้ายายนั่นเป็นคนในโชคชะตาแล้วก็ยายนั่นต้องฆ่าตัวตายในเร็วๆนี้แน่ แล้วฉันก็จะเอะเออ ถ้าลองคิดในทางกลับกัน ฉันก็น่าจะลองไปหาสถานที่ที่ยายนั่นน่าจะฆ่าตัวตายก็ได้นี่หว่า อย่างเช่น ยายบ้าเอ้ย อย่าทำอะไรโง่ๆนะ หา ฉันเข้าใจว่าในบางครั้งอ่ะมนุษย์เราก็มีความรู้สึกที่จมปักกับอะไรสักอย่าง จนรู้สึกสิ้นหวัง อ่ะ เดี๋ยวนะ แต่ชีวิตคนเราอ่ะก็ยังมีโอกาสที่ดีมากมายรอคอยเราอยู่ อ่ะ ไม่สิ ไม่ใช่มากมาย แต่ที่ถูกต้องก็คือ ฉันอาจจะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แต่บางทีฉันอาจจะมีโอกาสเป็นล่ามให้ประธานาธิบดีก็ได้นะ ฮะ นายพูดอะไรของนาย เออ นั่นสิ ฉันพูดบ้าอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย นี่นายเป็นบ้าอะไรของนายนะฮะ ปล่อยฉันนะยะ เดี๋ยว มันไม่ใช่แบบนั้น คือว่า อย่างน้อยก็ช่วยฟังสิ่งที่ฉันพูดหน่อยเถอะ ขอร้องละ อะอึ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 ฮะ ฮะ หกโมงแล้วนี่หว่า นี่นาย มาด้วยกันหน่อย จู่ๆนายทำบ้าอะไรของนายน่ะ เลิกยุ่งกับฉันซะ เออ โทษที ฉันขอคิดอะไรแป๊บหนึ่งนะ หา ฉันตายเวลาหกโมงตั้งสองครั้ง แต่คราวนี้ฉันกลับไม่ตาย อาจเป็นเพราะฉันช่วยคนในโชคชะตาของฉันสำเร็จแล้ว ถ้างั้นเรื่องมันก็ชัดเจนแล้วสิ เธอคือเนื้อคู่ของฉันสินะ เอ่อ หา น่ากลัวจัง ขอโทรเรียกตำรวจได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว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 เด้ บ้าจริง เยนนี่เป็นคนน่ากลัวจริงๆ ฉันต้องพูดคุยให้การสนทนานี้ดำเนินต่อไป ฉันต้องพูดเรื่องอะไรดีเนี่ย เอ่อ คือแบบนี้นะ เรื่องบัญชีลับของเธอน่ะ ฉันรู้ว่าเธออาจจะรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ แต่ว่า เรื่องนี้อ่ะไม่เกี่ยวกับนายสักหน่อย พวกเราไม่เคยคุยกันมาก่อนด้วยซ้ำ แต่ทำไมนายถึงยกประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาพูดล่ะ อ่า เออ นั่นมันก็จริง แต่พวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันนะ เพราะงั้นถ้าอยากให้ช่วยอะไรแล้วก็ ฉันก็จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเธอเต็มที่เลย อืม อ่า นายบอกว่าจะทำทุกอย่างสินะ ใช่ ฉันจะทำทุกอย่าง เยี่ยม ถึงไม่รู้ว่าเยนี่จะบอกให้ทำอะไรก็เถอะ แต่ก็ยอมคุยด้วยแล้วแฮะ ไปซื้อชุดมาเปลี่ยนซะ เอ๊ะ ฮะ นายคงไม่อยากทำสินะ ถ้างั้นก็ลาก่อน เอ่อ ไม่ไม่ เดี๋ยวสิ ฉันจะไปซื้อเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย ฉันคงต้องเล่นตามน้ำไปก่อนแล้วนะ เออ พวกเราจะไปไหนกันต่อล่ะ เฮ้ย อย่างน้อยก็บอกกันหน่อยสิฟ้าว่าหล่อนกำลังจะพาฉันไปไหน เฮ้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ตราบใดที่ฉันกับเยนี่ยังอยู่ใกล้กัน ฉันก็ยังมีโอกาสที่จะขัดขวางการฆ่าตัวตายของเยนี่ได้อย่างทันท่วงที แต่ก็คงต้องค่อยๆทำให้หล่อนเปิดใจทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะ จองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอิ่มอะไร จะข้ามขั้นเร็วไปปะวะ เออเอ๊ะ ห้องนี้เหรอ เฮ้ย ไม่ดีใจเย็น ที่นี่เป็นแค่คาราโอเกะกำลังหลอกตัวเองอยู่ ฉันเคยได้ยินมาว่าบางครั้งพวกผู้หญิงก็ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่บ้างแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ คือว่ากับผมยังไม่ทันได้ทำใจมาก่อนเลยครับ อ่ะ ไม่ดี จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะเตรียมพร้อมแล้วหรือเปล่า ประเด็นก็คือพวกเรายังไม่ได้คบกันแบบจริงจังเลยนะครับ อ่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ถ้าอยากให้ฉันถ่ายรูปให้ก็รีบบอกมาก่อนสิฟระ แล้วทำไมต้องให้ฉันถ่ายด้วยล่ะ ก็นายเห็นบัญชีลับของฉันแล้วไม่ใช่เหรอ แทนที่ฉันจะนั่งเซลฟี่เอง ฉันคิดว่าจะให้คนอื่นถ่ายรูปให้คงจะดีกว่า ถ้าฉันเซลฟี่แบบเดิม มันก็จะมีแต่รูปแบบเดิมๆ แล้วก็ที่เนี่ยสามารถเข้ามาได้ง่ายๆ เพราะไม่มีพนักงานต้อนรับคอยตรวจเช็ค ให้ตายสิ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันหมายถึงว่าฉันเองก็เป็นผู้ชายนะ บางทีฉันอาจจะทำอะไรไม่ดีกับเธอก็ได้ไม่ใช่หรือไง อ๋อ ถ้าเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะว่านายน่ะยัง virgin อยู่ใช่ไหมล่ะโอซากะ โอ้ย virgin แล้วมันหนักหัวใครฟะ ก็นะ ถ้านายคิดจะทำอะไรไม่ดีจริงๆอ่ะ ฉันพนันได้เลยว่านายไม่รู้หรอกว่าต้องทำอะไรบ้างแบบไหนบ้าง นี่หลอนคิดว่าฉันเป็นไก่อ่อนขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้างั้นก็ลองดูสิ มามะเข้ามาสิ หา ถ้านายคิดจะขืนใจฉันน่ะก็ลองทำดูสิ แต่นายคงไม่กล้าใช่ไหมล่ะ อุ๊ยเออ เห็นปะล่ะ ไก่อ่อนเอ้ย นี่หล่อนอย่ามาดูดูกันนะ เออเยอะเวอร์ เออ อ่ะอ่ะ ต้องขอโทษด้วยครับ กับผมเป็นเด็ก virgin ไก่อ่อนครับ ผมไม่รู้จะเริ่มทำอะไรเลยสักนิดครับ เออไม่ต้องขอโทษหรอก ผิดที่ฉันเป็นคนขอให้นายทำเองแหละ แต่ฉันก็เข้าใจแล้วล่ะ ต่อให้นายเห็นฉันเปลือย นายก็คงไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นสินะ เออยายนี่น่ารำคาญจริงแฮะ ถ้าถามว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแล้วก็มันก็ใช่ แต่ว่าเราเองก็มีความลามกอยู่บ้างเหมือนกันนะ พูดอะไรของเธอน่ะ มันเป็นเพราะเธอเป็นคนลามกมากกว่าฉันต่างหากล่ะ พูดบ้าอะไรของฉันออกไปเนี่ย ฉันไม่ใช่หนุ่มหล่อสบายๆเป็นกันเองสักหน่อย แต่ยายนี่ก็ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาที่แย่จนต้องคอยด้อยตัวเองเลยนี่นะ เอะจะว่าไปแล้ว ถ้าเราไม่ได้ไปเจอเธอก่อนหน้านี้ เธอก็จะฆ่าตัวตายใช่ไหมล่ะ บางทีเราน่าจะพูดอะไรเสริมความมั่นใจให้เธอสักหน่อยดีกว่าไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เออเออ คืออย่างน้อยฉันก็คิดว่าเธอน่ะเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะ ฉันไม่ใช่คนน่ารัก เอ๊ะ ฮะ ฉันไม่ใช่คนน่ารักเลยสักนิด เฮ้ย เออ อะไรเนี่ย เดี๋ยวสิ บ้าเอ้ยยายนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย ทำไมเร็วขนาดนี้ได้ฟะ ถึงแม้ว่าฉันจะพูดอะไรไม่ดีออกไป แต่สิ่งที่เธอแสดงออกมาก็แปลกมากจริงๆ บางทีมันคงจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เธอคิดจะฆ่าตัวตายแน่ เดี๋ยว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 เฮ้ย แย่ที่สุดไม่อยากจะเชื่อเลย นายบังคับให้คุณชิโนสึกิซังไปเล่นคอสเพลย์เป็นสาวพยาบาลตรวจร่างกายคนไข้ในโรงแรมเนี่ยนะ นายนี่มันบ้าเกินเยียวยาจริงๆ เอ้ยอย่ามาพูดเหมือนฉันเป็นคนที่มีรสนิยมบ้าบอแบบนั้นสิฟะ ฉันแค่มีธุระที่สำคัญที่ต้องคุยกับยายนั่นต่างหากเล่า โฮโฮแล้วทำไมชิโนสึกิซังถึงวิ่งออกมาทั้งๆที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยแบบนั้นล่ะ อ่า เป็นเพราะว่าฉันพูดอะไรที่ทำให้เธอโกรธเข้าละมั้ง เข้าใจแล้วล่ะ นายเป็นคนที่ทำให้เธอโกรธสินะ ไม่ใช่เว้ย ฉันแค่พูดว่ายายนั่นเป็นคนสวยแค่นั้นเอง อ๋อ ฮะ เฮ้ย นึกอะไรออกงั้นเหรอ นี่คือที่อยู่ของชิโนสึกิซังนะ ถ้านายไปที่นั่นนายจะรู้เองแหละว่าทำไม ไอ้คำใบ้ที่คลุมเครือนี่มันอะไรฟะ หล่อนเป็น เอ็น พี ซี ในเกมหรือไง นี่เมกุรุ ถ้านายคิดจะช่วยเธอจริงๆแล้วก็ ฉันอยากให้นายจงรับผิดชอบเธอให้ถึงที่สุดนะ อย่าทำอะไรที่มันครึ่งๆกลางๆล่ะ ฮะ พูดเรื่องเธอฟะ ขอลบบัญชีนี้ทิ้ง ลาก่อน